สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวเมษลัคนาเมษนะครับในช่วงของเดือนพฤศจิกายน สองพันหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของ horasat ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายดวงดาวกันก่อนที่มีผลต่อชาวราศีเมษและก็ลัคนาเมษในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้มีดาวทั้งหมดหกดวงในการโคจรยกย้ายราศีโดยจะมีดาวพุธดาวศุกร์ดาวอังคารดาวอาทิตย์ดาว พุธแล้วก็ดาวเกศสุริยาตนะครับจะมีการโคจรยกย้ายราศีโดยดาวศุกร์จะโคจรเสิร์ชเสิร์ชคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วและดาวอังคารจะโคจรพักพักแปลว่าการถอยหลังของทาง horasat ไทยเดี๋ยวเรามาดูตามแผนผังที่จะอธิบายตรงนี้ได้เลยนะครับ ชาวเมษลัคนาเมษนะครับมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวอังคารเลขสามได้โคจรนะครับอยู่ที่ตำแหน่ง ราศีเมถุนเป็นตำแหน่งอุจจาภิมุขนิจนะครับแปลว่ากำลังจะเป็นนิจ แสดงว่าชาวเมษลัคนาเมษมีแนวโน้มมีทิศทางที่ทำให้ดาวประจำตัวนั้นอ่อนกำลังลงแต่ก็ยังถือว่ามีแนวโน้มทิศทางที่ดีเพราะดาวอังคารนั้นได้ตำแหน่งเป็นโยกหน้ากับลัคนาอยู่ในตาม horasat ไทยเรียกว่าเรือนสหัชชะสหัชชะหมายถึงการติดต่อการสื่อสารแล้วก็ในเรื่องของการเดินทาง ชาวราศีเมษลัคนาเมษในช่วงประมาณวันที่ หนึ่งถึงสิบหกนะครับพฤศจิกายนจะมีการเดินทางบ่อยมากขึ้นไม่ค่อยอยู่กับที่แล้วก็มีการติดต่อมีการสื่อสารเดินทางไกลด้วยใกล้ด้วยเพราะดาวอังคารนั้นมาจากภพเรือนมรณะด้วยนะครับมรณะเข้าสุภะ อ่ามรณะเข้า สหัชชะนะครับแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะมีการเดินทางไกลแล้วก็เดินทางใกล้ด้วยแปลว่าเอาง่ายๆเดินทางไม่อยู่กับที่แล้วก็อาจจะมีการเดินทางแล้วก็อาจจะทำให้ตัวคุณเองนั้นมีการติดต่อการสื่อสารกับญาติพี่น้องนะครับหรือว่าวงศาคณาญาติมากขึ้นก็ได้เช่นกันบางคนอาจจะออกสังคมมากขึ้นก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของดาวอังคารนะครับจะโคจรถอยหลังไปที่ราศีพฤษภในช่วงประมาณวันที่ สิบหก พฤศจิกายนดาวอังคารจะถอยหลังและพักอยู่ที่ราศีพฤษภนะครับเป็นตำแหน่งเรือนนำหน้าลัคนา แปลว่าชาวราศีเมษลัคนาเมษต้องระมัดระวังเพราะดาวอังคารคือดาวประจำตัวนั้นได้โคจร ถอยหลังนะครับการที่ดาวอังคารถอยหลังเนี่ยดาวอังคารนั้นจะให้ผลในลักษณะที่อาจจะทำให้เกิดผลแบบเขาเรียกว่าไม่ได้ดั่งใจอ่ะมีปัญหาในเรื่องของการคิดการตัดสินใจนะครับทำอะไรแล้วใช้อารมณ์ในการคิดตัดสินใจเพราะว่าดาวอังคารนั้นคือดาวแห่งการใช้อารมณ์เมื่อโคจรพักองศาจะทำให้ตัวเราเริ่มรู้สึกว่าเราคิดอะไรทำอะไรแล้วมันไม่เป็นไปตามสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เรานั้นปรารถนา มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าแบบ กระอักกระอ่วนใจมีความรู้สึกแบบไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วก็ใช้ในเรื่องของอารมณ์ด้วย ดาวอังคารเป็นดาวแห่งการใช้อารมณ์เราก็อาจจะใช้อารมณ์มากเกินไปในสำหรับบางคนนะครับวงเล็บนะในสำหรับบางคนอาจจะต้องระมัดระวังนะครับเพราะเวลาเราใช้อารมณ์เนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเราต้องการที่จะได้ในสิ่งที่เราต้องการแต่เมื่อมันไม่ได้เราก็จะยิ่งใช้อารมณ์มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆทำให้เรามีปัญหากับบุคคลอื่นได้แบบนี้เป็นต้นนะครับยิ่งไปอยู่ในเรือนศาสตร์ช้าคือการติดต่อการสื่อสารด้วยนะครับเวลาเดินทางก็ระมัดระวังอย่าใช้อารมณ์อย่าเร่งอย่ารีบจนเกินไปเพราะดาวอังคารไปอยู่ในเรือนการติดต่อสื่อสารในช่วง หนึ่งถึงสิบหก พฤศจิกายนเนี่ยนะครับครึ่งเดือนแรกเนี่ย ดาวอังคารเนี่ยโคจรอยู่ในเรือนการเดินทางเราก็จะอย่าแบบใช้อารมณ์เกินไปแบบนั้นเป็นต้น ดังนั้นเราไม่ควรใช้อารมณ์นะครับถ้าเราใช้อารมณ์เกินไปมันก็จะมีปัญหาได้แล้วก็อาจจะทำให้เกิดลักษณะของข้อผิดพลาดบางสิ่งบางอย่างที่ต้องกลับไปแก้ไขปัญหาได้ด้วยนะครับและไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบเพราะดาวอังคารคือดาวประจำตัวนั้นโคจรพักองศายังไงสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณนั้นอยากได้ยังไงมันก็ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้โดยเร็วนะครับก็ต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของดาวราหูที่กุมกับลัคนาเมษกันบ้างอิทธิพลของดาวราหูนะครับโคจรกุมกับลัคนาเมษ มันก็มีแนวโน้มทิศทางของไม่ได้สร้างความอะไรมากมายนะแต่ว่าในช่วงของเดือนนี้นะครับเดือนพฤศจิกายนในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสิบเจ็ด พฤศจิกา ดาวอาทิตย์ยังอยู่ที่ราศีตุลอยู่ดาวราหูจะเล็งเล็งมาที่ดาวพุธดาวศุกร์และดาวอาทิตย์ดาวสามดวงเนี้ยไม่ถูกกันกับดาวราหูเลยนะครับแล้วที่กุมอยู่กับลัคนาแล้วดาวที่กองกันอยู่เนี่ยมันคือเรือนเพศตรงข้ามเรือนแห่งศัตรูเรือนแห่งพันธมิตรเรือนแห่งคู่ค้าคู่สัญญานะครับดังนั้นชาวเมษลัคนาเมษต้องใช้ชีวิตโดยไม่ประมาท เพราะว่าตัวคุณเองอาจจะมีปัญหานะครับแล้วก็มีในเรื่องของสิ่งต่างๆเข้ามาแบบกระทันหันที่ต้องมาจัดการต้องมาแก้ไขปัญหานะนะครับแล้วก็อาจจะต้องมีในเรื่องของการเป็นคดีความในสำหรับบางคนวงเล็บนะในสำหรับบางคน ดาวราหูเล็งไปที่ดาวอาทิตย์นะครับแปลว่าคุณจะมีโอกาสของการถูกหลอกถูกโกงนะครับจากเพศตรงข้ามระมัดระวังนะครับข้อที่หนึ่งในเรื่องของชื่อเสียงตำแหน่ง ดาวราหูเล็งดาวพุธนะครับระมัดระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาในเรื่องของการมีปากมีเสียงกับบุคคลอื่นโดยเฉพาะเพศตรงข้าม แล้วก็มีปัญหากับในเรื่องของเอ่อ เอกสารสัญญาการเซ็นการกู้การค้ำต่างๆนะครับที่ ที่มันเป็นพันธมิตรเกี่ยวกับคนอื่นที่ไม่ใช่เกี่ยวกับตัวเราเอง ที่มันเป็นเอกสารสัญญาต่างๆที่มันไม่ใช่เกี่ยวกับตัวเราเองเนี่ยต้องระมัดระวังในข้อผิดพลาดนะครับหรือใครลงทุนร่วมกับบุคคลอื่นก็ต้องดูแลจัดสรรตรงนี้ด้วยดาวราหูเล็งไปที่ดาวศุกร์นะครับมีปัญหาในเรื่องของเอ่อความรักเอ่ยนะครับในเรื่องของปัญหาในเรื่องของการเงินนะครับมีปัญหาในเรื่องของการแบบใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่ายต่างๆมีปัญหารั่วไหลในเรื่องของการเงินได้อะไรแบบนี้เป็นต้นก็จะมีปัญหาหลายๆอย่างเข้ามาขาดสภาพคล่องเรื่องการเงินแบบนี้เป็นต้นดังนั้นเนี่ยชาวเมษลัคนาเมษคุณจะต้องระมัดระวังนะครับในช่วง หนึ่งถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายนโดยประมาณก็จะค่อยๆบรรเทาลงดาวจะค่อยๆแตกกระจายออกไปนะครับโดยดาวอาทิตย์จะย้ายไปวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนดาวพุธจะย้ายไปในช่วงประมาณวันที่เก้าอันนี้พุธย้ายก่อนเพื่อนเลยย้ายไปวันที่เก้านะครับเข้าสู่ราศีพิจิกแล้วก็เข้าสู่ราศี ธนูในช่วงประมาณยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับส่วนดาวศุกร์จะย้ายไปในช่วงประมาณวันที่สิบสี่เนาะแสดงว่าดาวอาทิตย์ย้ายเบอร์สุดท้ายเลยก็โอเคชาวเมษลัคนาเมษก็มีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นหลังจากดาวย้ายนะครับออกจากราศีตุลเนาะทุกอย่างก็จะค่อยๆบรรเทาลง ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันต่ออิทธิพลการเงินสำหรับชาวเมษและก็ลัคนาเมษกันนะครับการเงินของคุณคือราศีพฤษภของได้ดาวศุกร์เลขหกได้โคจรอยู่ที่ราศีตุลเป็นตำแหน่งเกษตรบดีนะครับอยู่ในตำแหน่งนี้ก็โอเคดีแต่มีดาวราหูเล็งอย่างที่บอกไปนะครับเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยได้ตำแหน่งเกษตรแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะมีการบริหารจัดการในเรื่องของการเงินที่ดีสามารถที่จะมีการเงินมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะแต่จะมีค่าใช้จ่ายเข้ามานะครับมีโอกาสที่จะมีปัญหาในเรื่องของการเงินเข้ามาได้ในช่วงประมาณวันที่หนึ่งถึงสิบสี่พฤศจิกายนแล้วดาวศุกร์เนี่ยคือการเงินเนี่ยเดินโคจรเสริฐเลยจะเดินเข้าไปสู่เรือนมรณะด้วยทำให้การเงินนั้นจะมีปัญหาติดขัดแล้วก็ขาดสภาพคล่องไปในช่วงจังหวะหนึ่งด้วยนะครับก็คือหลังวันที่สิบสี่พฤศจิกายนเนาะ แสดงว่าทั้งเดือนพฤศจิกายนเนี่ยการเงินจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ เพราะอยู่ในช่วงราศีตุลนั้นได้ได้การเงินเยอะแต่ก็เสียเยอะ พอไปอยู่ในราศีพิจิกก็เป็นภพเรือนมรณะอีกก็มีปัญหาเรื่องการเงินอีก ดังนั้นก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ยังไงซะการเงินก็ยังถือว่าหมุนได้นะ โอเคนะ ถ้าเรารู้จักที่จะบริหารจัดการเรื่องการเงินเอาไว้ก่อน ถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าดวงมันกำลังจะมีปัญหา คุณก็ควรที่จะต้องพยายามเซฟในเรื่องของการเงินนะครับ เพื่อให้เราจะได้มีการเงินที่อยู่รอดปลอดภัยในช่วงของเดือนหน้าด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานสำหรับชาวเมษกันบ้าง อิทธิพลการงานของชาวเมษลัคนาเมษคือราศีมังกรของด้วยดาวเสาร์เลขเจ็ดได้โคจรอยู่ที่ ราศีมังกรเป็นตำแหน่งเกษตรบดีนะครับ ก็อยู่ในตำแหน่งนี้อยู่แล้วก็ทำให้การงานของชาวเมษลัคนาเมษนั้นมีโอกาสที่จะปรับแล้วก็ โอเคมากขึ้น เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเขาโคจรพักองศาอยู่ใช่ไหมครับ แต่จะค่อยๆเดินหน้าแล้วทำให้สถานการณ์ในเรื่องของการงานที่ติดติดขัดขัดค้างค้างอยู่เนี่ยจะค่อยๆแบบโฟลว์มากขึ้นนะครับ งานเก่าๆงานสุมๆงานต่างๆเนี่ยจะค่อยๆแบบเหมือนทยอยนะครับ เสร็จไปเคลียร์ไปแล้วก็สามารถที่จะโอเคมากขึ้นนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ยังสามารถที่จะมีแนวโน้มของการจบแล้วก็ เคลียร์นะครับกับในเรื่องของปัญหาในเรื่องของภาวะการงานที่อาจจะไม่ค่อยลงตัวในช่วงจังหวะหนึ่ง ตอนนี้ก็จะค่อยๆโฟลว์ขึ้น ค่อยๆดีขึ้น แต่ก็ยังต้องระมัดระวังในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง บางคนยังสามารถที่จะมีการเปลี่ยนงานได้อยู่นะครับสำหรับชาวเมษและก็ลัคนาเมษเนาะ หรือบางคนอาจจะมีการไปทำงานกับต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศอันนี้ก็ถือว่าดีด้วยเช่นกันนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศอาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปสักนิดหนึ่งแล้วก็ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบนะครับ ก็ยังถือว่ามีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ยังประสบความสำเร็จได้ถ้าเรารู้จักที่จะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงต่อยอดพัฒนานะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของเอ่อความรักความสัมพันธ์กันบ้าง อิทธิพลความรักของชาวเมษลัคนาเมษคือราศีตุลของด้วยดาวศุกร์เลขหกนะครับ ดาวศุกร์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เป็นเกษตรบดีในช่วงแรกใช่ไหมครับ ดาวศุกร์เนี่ยก็อยู่ในตำแหน่งปัตตนิเล็งกับลัคนา ถือว่าเป็นตำแหน่งที่มีความเข้มแข็ง คือความรักความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางที่ตัวคุณเองอยากจะมี commitment นะครับ หรือเขาอาจจะอยากมี commitment กับเรา หรือบางคนนะครับอยากจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัว แต่ว่ามีดาวราหูเขาเล็งกับดาวศุกร์อยู่ อันนี้ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป เล็งพุธด้วยนะครับ มีปัญหาในเรื่องของวาจาคำพูด พูดคิดอ่านเขียนเนี่ยมักจะมีปัญหากับคู่ครองเพศตรงข้ามได้สูงมาก ดังนั้นเนี่ยชาวเมษลัคนาเมษอย่าพึ่งที่จะแบบเรียกร้อง อย่าพึ่งที่จะมีปัญหา อย่าพึ่งที่จะมีอะไรกับในเรื่องของความรู้สึกกับปัญหากับคู่ครองคนรักมากจนเกินไปนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ เพราะว่าในช่วงของเดือนนี้ดาวราหูเล็งอยู่ ก็ยังไม่อยากให้มีประเด็น ไม่อยากให้มีปัญหา แล้วก็ไม่อยากให้มีในเรื่องของการแบบพิพาทกันน่ะ อืม ประมาณนั้นนะครับ ดาวศุกร์เนี่ยจะโคจรไปเป็นประอยู่ในเรือนมรณะนะครับ แปลว่าชาวราศีเมษแล้วก็ลัคนาเมษ ความรักความสัมพันธ์คุณอาจจะมีการห่างหายกันไปในช่วงจังหวะหนึ่ง เพราะคุณอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันในช่วงหนึ่งก่อนแล้ว แล้วดาวความรักก็ไปตกเรือนมรณะอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากช่วงประมาณวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน เอ่อ คุณอาจจะต้องมีระยะห่างกับคู่ครองคนรักเล็กน้อยนะครับ ถ้าเกิดใครอยู่ด้วยกัน ส่วนใครที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันก็อาจจะมีการห่างหายกันไป เงียบหายกันไป หรือว่าอาจจะดูเหมือนกับ เอ่อ ไม่ค่อยมีการแบบปฏิสัมพันธ์มากเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยเป็นต้น แต่มันก็ยังถือว่าประคองความรู้สึกสิ่งต่างๆไปได้บ้างนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการมีปากมีเสียงมีการทะเลาะกันก็จะค่อยบรรเทาลง แต่มันจะเป็นการนิ่งแล้วก็เงียบหายกันไปสักพักหนึ่งเท่านั้นนะครับ ก็ถ้าเกิดเราไม่อยากมีปัญหาก็อย่าเพิ่งทะเลาะนะครับ เพราะทะเลาะไปแล้วมีโอกาสจบแล้วก็เลิกลากันได้สูง เพราะว่าดาวคู่จะไปโคจรเข้าสู่เรือนมรณะในช่วง สิบสี่ พฤศจิกายนเป็นต้นไป ต้องไม่ใช้อารมณ์มากจนเกินไปนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ